ตอนนี้สินค้าโอท็อปร้านค้าต่างๆเราเปิดแล้วนะครับจำหน่ายแล้ว เสื้อกันหนาว นะครับแจ็คเก็ตนะครับแล้วก็หมวกคาวบอยเสื้อคาวบอย ตอนนี้ทองม้วนนะครับลดราคา เหลือถุงสามสิบบาทนะครับเมื่อก่อนสามถุงร้อยเดี๋ยวนี้ครับ เหลือถุงสามสิบบาทของ ชมรมแม่บ้านกรมทหารบกนะครับนะอยู่ด้านทิศเหนือติดลำโพงนะครับ ลดราคาครับเพราะว่าพิเศษวันนี้วันสุดท้ายแล้วนะครับท่านใดอยากจะได้ทองม้วน กรอบอร่อยอร่อยเชิญนะครับนะบอกว่าวันนี้ลดราคาแล้วนะครับ วันสุดท้ายแล้วนะครับนะ น้ำเต้าหู้ปลาท่องโกครับ ฝีมือของ แม่บ้านทหารเรานะครับนะท่านใดต้องการอาหารว่างๆนะครับปลาท่องโกอร่อยอร่อยน้ำเต้าหู้อาหารหนักก็คือข้าวเหนียวไก่ทอด ทานไปด้วยชมไปด้วยครับดีนะฮะ อิ่มท้องไปด้วยอุ่นท้องด้วยนะฮะ ก็มีน้ำนะมีน้ำเป๊ปซี่โคลาก็น้ำดื่มก็จำหน่ายนะครับนะ ซื้อไก่ทอดสักถุงข้าวเหนียวสักถุงน้ำสักขวดนะทานไปด้วยชมไปด้วยครับนะอิ่มตาอิ่มท้องนะ นะครับเสื้อก็ขายดีครับเสื้อบอลลูนนานาชาติครั้งที่สองปีสองพันแปดนะครับตอนนี้ขายดีมากนะครับ บางท่านว่าซื้อก่อนเลยโปรหมดนะครับ บางท่านรอตอนเย็นนะครับไม่แน่นะครับอาจจะหมดไม่ทันนะครับ รีบซื้อเลยครับ ช้าอาจหมดมาที่หลังอาจไม่มีนะฮะ ซื้อไปฝากเพื่อนที่บ้านญาติที่บ้านที่ไม่ได้มานะครับอย่างน้อยเรามางานบอลลูนนะครับถือว่าถึงงานบอลลูนนะครับร้านแมมบูติกครับจำหน่ายเสื้อคาวบอยนะคาวบอยเสื้อกันหนาว นะครับ รองเท้าลดราคาพิเศษนะครับ พิเศษครับทุกร้านพิเศษนะครับพิเศษเพราะว่า หมวกลดหมดแว่นตาก็ลดเสื้อก็ลดนะครับ ถือว่าเพราะว่าวันสุดท้ายแล้วนะครับนะ ที่เกียรเอากลับเหมือนกันครับซื้อขายให้หมดลดราคาครับต่อได้ครับต่อได้เลยครับ อยู่ร้านหัวมุมครับติดกับบกนะครับติดกับจุดบกนะครับกองบังคับการ นะครับวันนี้ลดราคาครับนะต่อได้ครับถามได้เลยว่าลดได้ไหมได้นะครับเพราะว่าเกียรเอากลับ นะครับ ในช่วงเช้าก็อากาศก็ดีเรื่อยๆนะครับดีเรื่อยๆเอาใจช่วย ครับให้ทุกท่านได้มีโอกาสได้ขึ้นกันทุกท่านนะครับที่ซื้อตั๋วและมีตั๋วไปแล้วนะครับนะภาวนาครับอย่าให้มี ลมแรงเลยนะครับเราก็เอาใจช่ว ภาวนา ร้อยใจ นะครับ ภาวนาว่าอย่าให้มีลมเลยนะครับนะเพราะว่าฝั่งทางขวามือก็ ขึ้นนะครับหมดแล้วนะครับเหลือซ้ายมือรอลุ้นลุ้นลุ้นกันนะครับเพราะว่าทางซ้ายมือเป็นลูกใหญ่นะครับต้องอาศัยเวลาหน่อยนะครับนะ เราก็อยู่ข้างๆ ลานโชว์ลานปล่อยก็เอาใจช่วยครับนะ กาแฟร้อนๆขนมปังย่างนะครับก็มีนะครับ